สวัสดีครับ วันนี้เราก็ <coughs> เช็คดูแล้วแอร์ปุ๊บเนี่ยตัน อันนี้เราทำการล้าง แล้วก็แวกเติมยาแอร์ใหม่ เดี๋ยวเราจะมาเช็คอุณหภูมิ ของความเย็นกันว่า จะเย็นแค่ไหนจะฉ่ำแค่ไหนนะครับ เราจะใช้เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ มาที่โหมด องศานะครับ เห็นไหมดูใกล้มาดูใกล้ นี่ครับมาที่โหมดองศานะครับ เอามาจับวัดอุณหภูมิดู ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 28 องศานะครับตอนนี้ ความเย็นก็ เย็นนะครับ ความเย็นไม่มีลดนะครับ ก็ยังคงที่นะครับ28 องศานี่ถือว่าเย็นนะครับถือว่าเย็นมาก โอเค ระดับนี้ถือว่าผ่านนะครับอุณหภูมิ คงที่นะครับ ปรับลงมา นะครับ ความเย็นคงที่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงข้างหน้ากัน อันนี้ไว้นี่นะครับ <coughs> จับอุณหภูมิภายในรถดู ครับ ความเย็นนี่ ไม่ต้องห่วงนะครับ น้ำเปียกโชก แล้วก็ดูน้ำหยดนะครับดูน้ำแอร์หยด ความเย็นก็คือฉ่ำนะครับดูน้ำแอร์จะรู้เลยว่าแอร์เย็นไม่เย็นจะดูน้ำแอร์นะครับ น้ำแอร์นี่จะหยดเลยนะครับ อันนี้คือความเย็นของรถนะครับถ้าเย็นปุ๊บเนี่ยน้ำจะหยดดี นะครับ คอมแอร์ก็ตัดปกตินะครับ ตัดแล้วนะครับ พอมันอุณหภูมิมันได้ที่นะครับมันก็จะตัด แล้วพออุณหภูมิภายในรถมันลดลงมันก็จะ ต่อทำงาน โอเคนะครับจบนะครับคันนี้สำหรับตู้แอร์ตันนะครับ เปิดเกียร์3แอร์ถึงจะเย็นนะครับเกียร์1เกียร์2เนี่ยเย็นอยู่แต่ไม่ค่อยฉ่ำนะครับ เราก็ทำการล้างตู้แอร์เรียบร้อยแล้ว ความเย็นก็ ปกตินะครับตอนนี้ โอเคฝากติดตามด้วยนะครับอู่ชิดออโต้เซอร์วิส มีปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามได้เลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ